สวัสดีครับ พบกับ อี พี สอง ของ GameJi Motorsport นะฮะ เป็น อี พี นี้ห่างหายไปสักระยะหนึ่งแล้วก็วันนี้ได้เวลาแต่งรถอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นเจ้า Honda ซี ที หนึ่งสองห้า นะครับ Hunter ครับ วันนี้มีอัปเดตนะครับ ก็คือเราจะมาอัปเดตรถคันนี้ คือโชคอัพแล้วก็สายเบรกแต่งนะฮะ ก็วันนี้เราได้โชคอัพของญี่ปุ่นนะฮะ เป็นของนี่ครับ Takegawa นะครับ ก็เพิ่งลงเครื่องมาจากญี่ปุ่นสดๆร้อนๆนะครับ เป็นรุ่นที่ใช้ร่วมกับคอสคัพก็ได้นะครับ คอสคัพเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าไอเนี้ยมันเป็นตัวสาม สามเจ็ดศูนย์มิลนะฮะ สามร้อยเจ็ดสิบมิลนะครับ จะยาวจากเดิมประมาณสิบมิลนะฮะ ของสิบมิลของเดิมมันเป็น สามร้อยหกสิบมิลนะครับ แล้วก็สายเนี่ยครับ อีกอันนึงที่ผมจะอัปเดตก็คือสายเบรกจากโมลินเลสซิ่งนะครับ โมลินเลสซิ่งนี่คือเป็นงานไทยนะครับ ได้มาตรฐานมาตรฐานโลกนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนระบบสายเบรกรถ แล้วก็โชคอัพ ของเดิมมันมันก็ดีนะครับ แต่ว่าผมอยากได้แบบ อารมณ์เหมือนการ์ตูนซูเปอร์คัพอะครับ ก็เลยผมก็เลยจะมาแต่งรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่านะครับ อ่า อ่า นี่ครับ นี่คือโช้คของเจ้า ซี ที หนึ่งหนึ่งสองห้า นะครับ ของ Takegawa นะครับ ซึ่งจริงๆตัวเนี้ย เมื่อก่อนผมใช้เป็น Super Cub นะครับ จะเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็สามารถใช้กับ ซี หนึ่งหนึ่งสองห้า ได้เลยนะครับ เพราะว่า อ่า ตรงนี้มันจะเหมือนกัน ตรงบูสต์ยางนะครับ บูสต์เนี่ยมัน บูสต์ตรงเนี้ยใช้ด้วยกันก็ได้ครับ เพราะว่าไม่ต้องไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนตรงนี้เป็นดัดแปลงนะฮะ แล้วก็เนี่ยครับ นี่คืองานของ Takegawa นะครับ ตรงนี้ครับ ที่จุดไฮไลท์ที่ผมชอบก็คือ ผมเคยใช้เป็นของ Super Cub นะครับ ก็ปรับได้สามระดับนะฮะ สามระดับ ห้าระดับ ถ้าเป็นห้าระดับจะเป็นปรับเกลียวนะฮะ ตรงนี้มันจะมีตรงปรับเกลียวใช่ไหมฮะ แล้วก็คือถ้าปรับมือคือสามารถปรับได้เลยฮะ เนี่ยครับ ก็ ผมต้องเอาไปลอง test ก่อนครับพรุ่งนี้ว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมเคยใช้เป็นของเจ้า Super Cub นะฮะ แล้วก็อีกอย่างนึงครับก็คือสายเบรกนะครับ Öhlins นะครับ Öhlins Racing Öhlins High Performance นะฮะ อันนี้คือเป็นสายเบรกถักนะฮะ เป็นสีเงินนะครับ สีเงินของ Öhlins นะครับ Öhlins Racing นะครับ ผมเลือกทำไมเลือกสีนี้ คือจริงๆอ่ะ ของเดิมมันเป็นรถสีเงินใช่ไหมครับ คือจริงๆอ่ะผมอยากทำเป็นแบบอารมณ์แบบสามเวอร์ชันก็คือแดงดำ เอ่อ สีเงิน เงิน grey ครับ เออ นะครับ ก็จริงๆก็จะทำเหมือนการ์ตูน Super Cub แต่ว่า แต่ของการ์ตูนมันจะเป็นแบบสี สีถักเป็นแบบเงิน เอ่อ ฟ้าใช่ไหมครับ ผม ผมไม่ ผมไม่ได้ชอบสีฟ้าไงฮะ ผมก็เลย ผมก็ทำแบบตามแบบ ตามใจของผมเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าตอนติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ไว้พบกันนะครับตอนนี้ก็อยู่บ้านนะครับ ก็เตรียมของอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอารถไปทำแล้วนะครับ เจอกันนะครับมาแล้วครับ ก็วันนี้ก็มาลองเปลี่ยนโช้คอัพสปริงแล้ว test เรียบร้อยแล้วครับ ว่าเป็นยังไงก็ผมลองได้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ โลนะฮะ เมื่อวานแล้วก็วันนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นจากโช้คเดิมนะครับ โช้คเดิมเนี่ย มันจะแข็งไปหน่อยครับ ก็อาจจะขี่ทางไกลแล้วมันอาจจะไม่สบายเหมือนเปลี่ยนโช้คนะครับ แล้วก็พอมาเปลี่ยนโช้คเนี่ยมันก็รู้สึกว่าฟีลลิ่งดีขึ้น แล้วก็มันนิ่ม นิ่มกว่าเดิมนะฮะ เรื่อง เรื่องการบรรทุกของผมยังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะเอามาลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สายเบรกครับดีครับ ก็อาจจะมี นิดๆหน่อยๆ มีแก้ไขนิดๆหน่อยๆฮะ ตาม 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 ตามแต่งรถนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้า จะมีอะไรเด็ดๆแล้วค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใน YouTube GameJi Motorsport ด้วยนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ